วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการ
The Shortlist นะคะ สรุปสั้นรู้ทัน Insight ค่ะ
ผมพงษ์ธรถาวรธนากุลนะครับ CEO และ Founder ของบลจ. Lief Capital ครับ
ค่ะ และสองสุทธิชาทองจันดีนะคะ ผู้แนะนำการลงทุนบลจลีฟแคปมีการขยายตัวขึ้นไปอย่างมากค่ะ ตอนนี้ผลประกอบการต้องเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของราคาหุ้นแล้ว ที่พุ่งขึ้นมาก่อนหน้านี้ค่ะ ส่วนหนึ่งก็มาจากการขยายตัวของ PE นั่นเองแต่ว่าจากนี้ไปค่ะ
ครับผม
เขาบอกว่ากำไรของบริษัทจะเข้ามามีบทบาทเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในการผลักดันให้ตลาดเนี่ยเติบโตไปได้ต่อค่ะ
ครับผม
สำหรับประวัติศาสตร์และก็ปัจจัยพื้นฐานนะคะ ก็เป็นการบ่งชี้ว่าตลาดกระทิงค่ะยังสามารถดำเนินต่อไปได้อีกนะคะ
อืม
จากมุมมองทางประวัติศาสตร์แล้วก็ปัจจัยพื้นฐาน ตลาดค่ะยังมีแนวโน้มที่จะขยายตัวต่อไปได้ ถึงแม้ว่าอาจจะต้องอาศัยปัจจัยพื้นฐานมากกว่าเรื่องของความเชื่อมั่นแล้ว
ครับผมก็จริงๆแล้วตัวนี้เป็นคอนเทนต์ที่ผมสรุปไปแล้วเมื่อแบบสั้นๆเนาะเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าสามารถอ่านตามข้างบนได้เลย
ค่ะ อ่า
แต่ว่า
ค่ะ
จะฟังที่เราพูดก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ต้องบอกว่าผ่านไปแล้ว
อืม
3 ปีนะครับ ตลาดกระทิงจะไปต่อได้หรือเปล่า
ค่ะ
ก็ครบรอบพอดีนะ 12 ตุลาปี 2022 นะครับที่
ค่ะ
เริ่มต้นเป็นจุดของตลาดกระทิงนะครับ พอหลังจากนั้น
อืม
1 เดือนก็เป็น OpenAI เปิดตัวเนาะ ChatGPT นะครับ Generative AI เนี่ยก็พาเอาหุ้น AI หุ้น Tech หุ้นกลุ่มสายเติบโตเนี่ยมาได้อย่างต่อเนื่อง Semiconductor นะครับ มาได้หมดนะครับ
ค่ะ
ครบรอบ 3 ปีเมื่อวานพอดี
อืม
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะวัน
วันอาทิตย์
12 ตุลา 2568 นะครับคำถามก็คือว่าจะไปต่อได้หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าที่คุณสองสรุปไปเมื่อสักครู่นะครับ ปกติเนี่ยตัวการปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นครั้งใดๆก็ตามเนี่ยจะประมาณอย่างละครึ่งนะครับ earning เติบโตได้ดีมีผลประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตัว
ค่ะ
sentiment ของนักลงทุนที่มีความมั่นใจมากขึ้นว่า earning จะไปต่อเติบโตได้ดีเนี่ยก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมมติเป็นภาวะตลาดทั่วๆไปที่นักลงทุนไม่มั่นใจเลยเกิดตัดประเด็นของ
อืม ค่ะ
sentiment ของนักลงทุนแบบว่า confidence ในเรื่อง PE เนี่ยออกไปนะตลาดจะหุ้นจะวิ่งได้แค่ครึ่งเดียว
อา อา
นะครับแต่เผอิญว่านักลงทุนเนี่ยมองไปข้างหน้าเห็น
อืมๆค่ะ
12 มันข้างหน้าแล้วเนี่ย12 เดือนข้างหน้าแล้วดูทรงมีความมั่นใจมากขึ้น ก็จะให้ราคาให้ PE มัน expansion นะครับอันนั้นคือค่าเฉลี่ยทั่วๆไปนะครับแต่ว่ารอบนี้3
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยตัว PE expansion ความมั่นใจของนักลงทุนเนี่ยกินพื้นที่ไปถึง 2 ใน 3 นะครับตัว earning มันเติบโตก็จริง
อืมค่ะ
แต่ว่าตลาดหุ้นก็ขึ้นดีๆนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าจากตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยตัว earning ต้องหาทางกลับมาเติบโตให้มันมีพื้นที่ในใจของนักลงทุน
ตามให้ทัน
ตามให้ทัน
ค่ะ
นะครับนักลงทุนต้องมั่นใจน้อยลงบ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวตลาดมันจะแบบว่าฟองสบู่เกินไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยเป็นหน้าที่ของตัว
อืม
E ที่ต้องเติบโตให้ได้นะครับ
ค่ะ
วันอาทิตย์นี้จะครบรอบนะวันที่ผ่านมานะครับแต่จริงๆ S&P 500 ในช่วง 3 เดือน 3 ปีที่ผ่านมานะครับปรับตัวขึ้นมาบวก 88% นะครับ
โอ้โฮ S&P 500นะคะ
เป็นรองแค่เฉพาะตลาดครั้งที่เป็นการฟื้นตัวจาก global financial crisis นะครับคือเส้นนี้เส้นด้านบนเนี่ยแหละนะครับที่ขึ้นได้ประมาณ
ค่ะ
100% นะครับ 3 ปีขึ้นได้
อืม
88% ถือว่าเป็นอันดับ 2 นะครับในประวัติศาสตร์ของ S&P 500 นะครับ
ค่ะก็ทำให้ตลาดกระทิงรอบนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นรอบที่แข็งแกร่งเป็นอันดับที่2ในประวัติศาสตร์รองจากการพุ่งขึ้น
ครับ
100%หลังวิกฤตการเงินโลกเลย
นะครับแต่ต่อไปอะไรคือแรงขับเคลื่อนที่จะเดินต่อไปจากจุดนี้นะครับและจะดำเนินต่อไปได้หรือไม่นะครับคุณสองมาเฉลยนะครับบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม กลุ่มไหนนะคะในตลาดหุ้นที่ยังคงเป็นผู้นำอยู่ค่ะ ก็ตั้งแต่ตลาดกระทิงที่เริ่มต้นมาเลยตั้งแต่กลุ่มทั้ง 11 ในดัชนี S&P 500 นะคะ ก็ให้ผลตอบแทนเป็นบวก แต่ถ้ามองลึกลงไปอีกนะคะ เขาบอกว่ารายละเอียดไม่ได้เรียบง่ายแบบนั้นค่ะ
นะครับก็มีตัวที่ปรับตัวขึ้นได้ดีมาก ๆ อย่าง IT นะ 185% ICT นะครับ
อ่า ค่ะ
Communication Service เนี่ย 167%แล้วก็มีกลุ่มที่โดนฉีกอย่างเยอะ
แล้วก็
เช่น พลังงาน
Energy ค่ะ
23%นะครับ
อืม
ส่วนต่างตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนต่างที่เยอะที่สุดก็คือเอา IT นะลบด้วย Energy ก็คือตัวที่ดีที่สุด
ค่ะ
ลบด้วยตัวที่แย่ที่สุด แต่ก็ยังเป็นบวกนะ Energy บวก 23%นะครับ ต่างถึง 150%เนี่ยเป็นส่วนต่างที่มากที่สุดเลยตั้งแต่
โอ้ ค่ะ
1990 เป็นต้นมานะครับ ก็ไม่รู้รู้ไปแล้วได้อะไรนะครับ
อา
แต่ว่าก็เป็นลักษณะของตลาดที่มีการปรับตัวขึ้นโดย
<chuckles>
sector ที่เด่นชัด
ค่ะ
โดยเรื่องของ tech เป็นหลักนะครับ บอกว่าอะไรครับ
อืม
การเติบโตของหุ้น tech ขนาดใหญ่นะครับ ยังช่วยให้เกิดความเหลื่อมล้ำในดัชนีมากขึ้นนะครับ ก็คือกลุ่ม 7 นางฟ้าเนี่ย
ได้แก่ ค่ะ
ให้ผลตอบแทนดีกว่าหุ้นกลุ่มอื่นๆถึง 120%หุ้นขนาดใหญ่ชนะหุ้นเล็กไป
อา
42%แล้วก็ S&P 500 เนี่ยชนะดาวโจนส์ไปถึง 29%นะครับ ก็บอกว่ามากที่สุดในทุกตลาดกระทิงทุกรอบที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าดาวโจนส์ส่วนใหญ่เนี่ยในอดีตที่ผ่านมาจะเป็นธุรกิจที่เป็นแค่ 30 ตัวนะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะเป็นหุ้นใหญ่
ค่ะ
แล้วก็เป็นลักษณะของ value เป็นส่วนใหญ่นะครับ พวกบุหรี่
อืม
พวกพลังงาน พวกธนาคารใหญ่ๆนะครับ ก็จะไม่ได้มี tech เยอะมาก
ค่ะ
เพิ่งจะมีแบบ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่เริ่มมีตัว NVIDIA เข้าไป เริ่มอะไรอย่างนี้เข้าไปนะครับ ดาวโจนส์เองเนี่ยเป็น industrial ที่บ่งบอกเศรษฐกิจโดยรวม แต่ไม่ใช่บ่งบอกเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ
S&P 500 ก็เลยสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ เพราะว่าเขามีกลุ่ม tech เข้าไปช่วยหนุนนำตรงนี้เนาะค่ะแล้วหุ้นกลุ่มที่ตกข้างหลังค่ะ
นะครับ
จะไล่ทันไหมคะคุณพงษ์
ก็เป็นไปได้
อา
ก็เป็นไปได้ก็ตามนี้เลยก็เป็นไปได้นะครับ แต่เราเชื่อว่าแรงขับเคลื่อนเชิงโครงสร้างจะสำคัญกว่า
ค่ะ
ก็คือการลงทุนที่ AI อย่างต่อเนื่องการใช้จ่ายด้าน
อา
Space and Defense และความมั่นคงระหว่างประเทศ รวมถึงประชากรสูงวัยนะครับซึ่งกลุ่มเหล่านี้ไม่น่าจะเกิดภาวะของการ
ค่ะ
rotation นะ คือถ้าตลาดเลมอนเจมมองว่าถ้าตลาดจะไปต่อได้เนี่ยนะครับ
อืม
จะไม่ใช่กลุ่มที่ไม่ขึ้นปรับมาขึ้น แต่จะเป็นกลุ่มที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นต่อ
อาโอเค
นะครับ ได้แก่ 3 กลุ่มคือประกอบไปด้วย
เทคโนโลยีนะคะ
ครับ
Industrial แล้วก็กลุ่ม Healthcare นั่นเองค่ะ
นะครับ เกี่ยวข้องกับ 3 เรื่องที่เขาว่ามานะครับสายพานการผลิตดึงธุรกิจกับประเทศป้องกันประเทศผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์
ค่ะ อืม
AI แล้วก็สุขภาพนวัตกรรมนะครับ
ค่ะ
การปรับขึ้นของตลาดหุ้นโดยพื้นฐานเนี่ยมันจริงหรือนะฮะ
ค่ะ ก็จนถึงตอนนี้นะคะ ประมาณ 2 ใน 3 ของผลตอบแทนจากตลาดกระทิงนี้ค่ะ มาจากการขยายตัวของ PE
อย่างที่เล่าไป
ใช่แล้วนะคะ
แล้วก็ระดับราคาตอนนี้อยู่ระดับที่ 97% ไทยนะครับทำให้กำไรของบริษัทคือหุ้นเนี่ยมันแพงไปกว่านี้ไม่ได้แล้วถ้าพื้นฐานยังเท่าเดิมอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าตัว
ค่ะ
E ยังเท่าเดิมอยู่เนี่ย P มันไปไม่ได้ไกลกว่านี้แล้ว 97% ไทยแถมว่า มัน
นั่นหมายความว่า กำไรบริษัทค่ะจะต้องเป็นแรงขับเคลื่อนต่อจากนี้ใช่ไหมคะอืม
ถูกต้อง ข่าวดีก็คือว่าอะไรครับฤดูผลประกอบการไตรมาส 3 จะเริ่มต้นในสัปดาห์หน้านี้แล้วอาจจะมีข่าวดีกำลังลำเลียงไล่ออกมาให้เราได้ดีใจกันอย่างต่อเนื่องนะครับนำโดยตัวของการกลุ่มแบงค์เนาะนะครับการคาดการณ์กำไรต่อหุ้นนะครับก็คือบวก
อา ค่ะ
8% ในไตรมาส 3 อย่างที่ว่ากันไปตอนต้น หากบริษัทรายงานดีกว่าคาดตามปกติก็คือบอกว่าปกติเนี่ยบริษัทเหล่านี้เขาจะให้ guidance ไว้
อืม
ในระดับที่เขาสามารถจะ beat ได้เพื่อให้หุ้นไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นโดยปกติเนี่ยตอน
ค่ะ
ประกาศ Q2 3 เดือนที่แล้ว
ค่ะ
หุ้นอาจจะลงได้เพราะว่าโอ้ดูทรงแล้ว guidance ไม่ดีแต่พอมันจะมายกขึ้นเอาตอนที่กำลังจะประกาศงบการเงินไตรมาส
อืม
3นี่แหละว่าถ้าออกมาดีกว่าคาดหุ้นก็ไปต่อได้นะครับแสดงว่าผู้บริหารเนี่ยคาดการณ์ถูกใช่ไหมมองต่ำแต่ทำได้สูงเนี่ยหุ้นก็ขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ อา ก็เหมือนกันที่จะประกาศในไตรมาส 4 Guidance ของไตรมาส 3ก็อาจจะออกมาไม่ได้ดีมากนัก
ใช่ครับแต่ว่าก็ตามปกติเนาะผมว่าถ้าปกติไตรมาส
ค่ะ
3เนี่ยเวลาให้ guidance เนี่ยส่วนใหญ่จะดี
อืมเราก็ต้องดู
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่งก็คือว่ามันมีเรื่องของ Santa Rally ตอนท้ายที่บอกว่าเดี๋ยวคนจะออกมาจับจ่ายใช้สอยมาท่องเที่ยวนะครับการค้าการขายจะคึกคักขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องที่2ก็คือว่ามันจะเป็นการมองไปในปีหน้านะครับที่มีความชัดเจนมากขึ้นว่าฉันจะลงทุนนี่เพิ่มฉันขยายไปทำนู่นฉันจะทำชิปในบ้านฉันจะอย่างนี้ไงพอมันเป็นปีหน้าเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าโอเคยังมีเวลาให้เราปรับตัวทั้ง3เดือนเนาะเพื่อจะเดินข้าเข้าสู่ปีหน้ามันก็จะมีมุมมองที่เป็น
อาค่ะ อืม อาค่ะ
positive ได้ดีมากกว่าไตรมาส 2ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
โอเคครับแล้วก็ tariff นะ
และทาง
tariff ก็เริ่มคลี่คลายแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
นะครับอ่ะครับผม
ค่ะ Raymond James นะคะก็คาดว่าจะ Earning per share เนี่ยจะมีการเติบโตขึ้นไป 11%ในปี 2026 นะคะขณะที่ประมาณการของตลาดยิ่งมองบวกกว่านั้นไปอีกนะคะเนื่องจากว่าพื้นฐานที่แข็งแรงในระดับนี้น่าจะเป็นแรงหนุนให้ตลาดกระทิงเดินหน้าต่อไปได้
คือปีนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าตามคาดการณ์ตั้งแต่ต้นปีนะคือประมาณ 12 12 8 6 12 12 8 6 รวมกันได้เท่าไหร่12
อา
12 24 บวก
ค่ะ
6 เป็น 30 บวก 8 เป็น 38 หาร 4 ได้เท่าไหร่
อืม
9.5 ขอบคุณมาก2ช่วยผมได้เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นโดยทั้งปีเนี่ยตอนต้นปีเนี่ยทางทั่วโลกเนี่ยมองกันว่าปีนี้
<chuckles> ไม่ทันเลยอะอา
earning per share growth จะเติบโตประมาณ 9.5% เฉลี่ยทั้งปีนะแต่ว่าเรมอนเจมองปีหน้า
ค่ะ
11 ฮะเพราะฉะนั้นมันแปลว่า
อืมเกินกว่าคาด
คาดการณ์เนี่ยสูงขึ้นนะการเติบโตจะกลับมาได้สูงขึ้นนะครับเพราะอะไรฮะดอกเบี้ยลด
ค่ะ
OBBB ฮะเรื่องของอะไรครับ tariff ที่คลี่คลายแล้วเนี่ยมัน
ไหนจะเรื่อง AI ที่เข้ามาอีก
AI เข้ามาอีกนะครับมันก็ทำให้งบ
ค่ะ
spending มันสูงขึ้นและทำให้เติบโตเนี่ยปีหน้าจะโตดีกว่าปีนี้นะครับสำหรับ earning per share นะครับ
อา ค่ะ แล้วประวัติศาสตร์ค่ะบอกอะไรเกี่ยวกับปีที่4ของตลาดกระทิงคะคุณพงษ์
ขนาด ประวัติศาสตร์ครับ บอกว่าอะไรครับโดยทั่วไปแล้วปีที่3ตลาดกระทิงมักจะเป็นปีที่ยากที่สุดใช่ไหมเหมือนปีที่7ของการคบหากับใครสักคนเนี่ยจะเป็นปีที่ยากที่สุด
อา เตียงหักนะ อาถรรพ์เตียงหัก
คุณต้องไปซื้อเตียงอีเกีย
<chuckles>
เตียงดี <laughs> เตียงอีเกียเตียงไม่หักแน่นะครับแข็งแรงนะฮะ
อ๋อ โอเคนะคะหรือว่าจะเป็นโครงสร้างเหล็ก
ไม่แรงเตียง เตียงไม้สักก็ได้เตียงไม้สักยังไงก็ไม่หักนะครับเกี่ยวอะไรเนี่ยนะปีที่ 3 เป็นปีที่ยากที่สุดนะครับสำหรับตลาดกระทิงนะครับ
โอเคนะคะ ค่ะ <chuckles>
และที่สำคัญคือถ้าตลาดกระทิงปีที่
ค่ะ
3 ไปได้ดี
อืม
ปีที่ 4 มีโอกาสบวกต่อถึง
อา
88% และจะบวกต่อไปอีก 14% นะครับ มีโอกาส
ค่ะ
88% ที่จะบวกต่อนะครับถ้าเราไม่ได้โชคร้ายนะเป็น 12% ที่เหลือเนี่ย
อืม
88% มีโอกาสเป็นบวก
ค่ะ
และบวกประมาณ 14%ในปีที่ 4 นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ตอนนี้ถ้าเกิด
อืม
S&P เราอยู่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
ประมาณ 6,800แล้วยังคะ
S&P เราอยู่เท่าไหร่ฮะ S&P เราอยู่เท่าไหร่ฮะ 6,600 จุดใช่ไหม
อ๋อ 6,600จุดค่ะ
ถ้า 10 10 14%เท่าไหร่ ประมาณ 900 จุดจากตรงนี้ประมาณ 900 จุดจากตรงนี้นะครับ
คิดกันอย่างนี้นะ <chuckles> อาค่ะ
7,500 จุดคือเป้าหมายของ S&P สิ้นปีหน้านะครับก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่ถือหุ้นมานะครับ
ค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะทาง Raymond James เขาก็ยังคาดว่าในปี 2026 จะไม่ได้ร้อนแรงขนาดนั้นค่ะคุณบง
อาจจะไปถึง 14%นะเพราะว่าอะไรฮะ
อาก็คือการประเมินมูลค่าค่ะยังค่อนข้างสูงอยู่นะคะแล้วก็มีการเลือกตั้งกลางสมัยด้วยนะคะที่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะเป็นปีที่อ่อนแอที่สุดในวัฏจักรของประธานาธิบดีเลย
ครับผม อ๋อเหรออ๋อ
แล้วก็
ก็แน่นอนนะก็เดินทางมาถึงกลางปีก็จะโดนเช็คบิลนะว่านโยบายที่เธอสัญญาไว้ตอนเข้ามารับตำแหน่งเนี่ย
ค่ะ ใช่แล้ว ทำได้แค่ไหน
ทำได้หรือเปล่า นะครับ ก็จะเป็นปีที่แบบว่าตลาดอาจจะแบบมี
ค่ะ
sideway ได้นะครับก็เลยโดยสรุปนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
ตลาดกระทิงคำตอบจะไปต่อได้หรือเปล่าครับ
ค่ะไปได้ต่อหรือเปล่านะคะถ้าในระยะยาวทั้งหมดจากประวัติศาสตร์แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานคำตอบนั่นก็คือได้ค่ะ
ได้ <laughs>
นั่นก็คือได้นะคะถ้าไปดูในด้านพื้นฐานเลยค่ะเราก็จะเห็นปัจจัยสนับสนุนหลายด้านนะคะนั่นก็คือเรื่องของ
นะครับ
GDP แล้วก็ Earning per share ค่ะที่คาดว่าจะเติบโตขึ้นในปี 2026 ได้แต่ว่าไม่ได้ร้อนแรงนัก
ครับผม ครับผม
แรงขับเคลื่อนจากเทรนด์โครงสร้างค่ะเช่นการลงทุนใน AI แล้วก็การผลิตในประเทศค่ะ
แรงหนุนจากการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมของเฟดนะครับรวมถึงกิจกรรมการคืนผลประโยชน์ให้ผู้ถือหุ้นนะครับ
ค่ะ
เช่นการทำ share buyback การจ่าย dividend เหล่านี้นะฮะก็จะทำให้การลงทุนในหุ้นเนี่ยยังอยู่ในภาวะที่สนใจอันดับต้นๆของเงินลงทุนทั่วโลกนะครับ
อา ค่ะ
ทำให้ตลาดกระทิงเนี่ยยังมีชีวิตที่แข็งแรงต่อในอีก 12 เดือนข้างหน้า
อา
ข้อแม้เดียวก็คือว่ามูลค่าตลาดที่ตึงตัวอาจจะจำกัดการขึ้นในระยะสั้น
ค่ะ
และต้องการ
อืม
e a r n i n g มาทำให้เป็นบวกขึ้นเร็วๆนี้นะครับถ้าดูตัวเลขของสินค้าต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตามภาพนะภาพประกอบนะครับสต็อกสินค้ายังดีอยู่นะครับ ต้องบอกว่าอะไรครับ
อืม
บอกว่าสต็อกสินค้าไม่คึกคักสักเท่าไหร่นะครับ ปกติเนี่ยเหล่าผู้ประกอบการเนี่ยจะมีการนำเข้าสินค้ามาเพื่อรองรับเทศกาลปลายปี
ค่ะ อืม
นะครับแบบ จัดกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับ การไลฟ์สดขายเป็นร้อยล้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าเขาพบว่าการสต็อกสินค้าในปีนี้เนี่ยไม่ได้คึกคักมากนะครับ ส่วนหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นเพราะ tariff ด้วยนะครับ จะเข้ามาเยอะมากตอนนี้เดี๋ยวเกิด
ค่ะ
tariff มันคลี่คลายแล้วยุ่งเลยนะครับ
เริ่ม สอดแทรกเข้ามาแล้วในราคานะ
สอดแทรกเข้ามาแล้วเริ่มกระทบแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่กระนั้นเองนะครับการบริโภคนะครับยังคงสามารถเติบโตได้อยู่นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากในแง่ของตัว
ค่ะ
sentiment นะในเรื่องของการใช้เงินนะครับก็เปลี่ยนแปลงลดลงแหละแต่ว่าไม่ได้มีนัยสำคัญมากนะครับด้านเทคโนโลยีนะครับกำลังถึงจุดตึงตัวนะครับเขาบอกว่าอะไรครับกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยตอนนี้กำลังซื้อขายกันอยู่ที่ระดับ
อืม
PE ที่เกินไปละ 22 เท่านะ
ค่ะ
22 เท่า
อืม
22% นะ ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย 200 วัน นะครับเขาบอกว่าปกติเนี่ยถ้าตัวกลุ่มเทคโนโลยีนะมีการซื้อขายราคาที่สูงกว่า
อ๋อ
30%
ค่ะ
เทียบกับ 200 วันค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือราคาสมมติราคาเฉลี่ยของกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยอยู่ประมาณย้อนหลัง 200 วันนะอยู่ประมาณ 101ถ้าวันนี้ซื้อขายกันอยู่ประมาณ
อืม
122 บาท
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดขึ้นไปถึงแถวๆ130 เมื่อไหร่เนี่ยทุกครั้งจะมีการ correction เหมือนในอดีตที่ทำมา
ค่ะ
เนี่ย ชนเมื่อไหร่เนี่ยลงทุกทีนะตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่จุดนั้นแล้วนะครับก็
อืมๆเหมือนเป็นการระบายการเก็งกำไรหรือเปล่าคะเนี่ย
ระบายกันเพราะมันก็เอาโอเคแล้วไงถ้าแบบว่าตลาดโอ้แพงจังเลยมีปัจจัยความเสี่ยงเข้ามาด้วยเนี่ยการขายทำกำไรที่แถวๆประมาณ
อา ค่ะ
30% ก็เป็นหมุดหมายหนึ่งของเราผู้จัดการกองทุนที่อาจจะรู้สึกว่าก็โอเคแล้วฉันก็กินเบียร์นอนหลับสบายแล้วคืนนี้ถ้าหุ้นมันจะไปต่อนะครับ
อืม <chuckles> ค่ะ
ด้านขวามือด้านล่างนะครับบอกว่าอะไรครับ robust profit margin นะครับก็คือถึงแม้ว่าตลาดจะเป็นแบบนี้ภาวะเศรษฐกิจจะมี tariff แต่ว่าตัวอัตรากำไรก็ยังเดินหน้าทำจุดสูงสุดได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็จะเติบโตประมาณ
ค่ะ
13% ในไตรมาส 3 นี้นะครับก็เป็นการเติบโตใน 4 ไตรมาสติดๆกันแล้วนะครับก็ถือว่าเยี่ยมยอดเลยทีเดียวนะครับสำหรับหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับพบว่าอะไรครับผลตอบแทนพันธบัตรปรับตัวลดลงก็แน่นอนเฟดลดดอกเบี้ยนะครับแนวโน้มการค้าโลกชะลอตัวนะครับอันนี้น่าสนใจนะเขาบอกว่าผลกระทบจากตัว
อืม ค่ะ
tariff นะ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาพบว่าWTO นี่คือไม่ได้องค์กรมวยปล้ำโลก <laughs> World Trade Organization นะครับก็คือการค้าระหว่างประเทศนะครับบอกว่ามีการ
ค่ะ
import export เนี่ยหดตัวลงนะครับมีการหดตัวลงนะครับโดยเปรียบเทียบอะไรครับ North America คือเส้นสีน้ำเงินเข้ม
อา
นะครับพบว่าในปีนี้ปีหน้าเนี่ยจะมีการชะลอตัวลง นะ export นะครับ import ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ import นี่ยิ่งหนักเลยเพราะเจอ tariff เข้าไปเนาะสหรัฐจะไปนำเข้าสินค้ามาสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้แล้วนะครับ24โตดี25เริ่มชะลอ26นี่แย่เลยนะครับแต่ที่น่าสนใจคืออะไรครับกลุ่มฝั่งเอเชียยุโรปฮะ
อืม อืม
การค้าโลกระหว่างประเทศไม่ได้เฉพาะสหรัฐนะกับทุกประเทศทั่วโลกนะครับอยู่ในทรงที่ยังขยายตัวได้อยู่ฮะ
อานั่นก็เห็นได้ชัดแล้วนะคะว่า
เห็นได้ชัดว่า
เป็นการหลีกเลี่ยงเรื่องภาษีหรือเปล่านะ
หลีกเลี่ยงเรื่องภาษีครับแล้ว ต่อให้ไม่ได้ส่งของมาขายในสหรัฐเขาก็ค้าขายกันเองได้
อืม
เขาก็ค้าขายกันเองได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่เป็นลมใต้ปีกเบาๆให้กลุ่ม emerging market เนาะในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้รับผลกระทบจากตัว
ค่ะ
tariff อะไรมากมายนักนะครับก็นำกันไปเนาะตลาดหุ้นก็มีการส่งออกมีเริ่มมีการ sideway ออกข้างมากขึ้นนะครับแต่ภาพรวมตั้งแต่ต้นปียังถือว่าสวยสดงดงามนะครับอันนี้ก็นำมาฝากกันสำหรับเรมอนเจมส์นะครับสรุปสั้นๆว่า
ค่ะ ตลาดกระทิงนะคะเข้าสู่ปีที่4ค่ะนำโดยกลุ่มเทคก็ยังคงเป็นแรงขับเคลื่อนหลักของตลาดอยู่แล้วก็ผลตอบแทนที่โดดเด่นกว่ากลุ่มอื่นๆอย่างมากค่ะนะคะแล้วก็ที่ผ่านมา PE มีการขยายตัวมากจากนี้ค่ะกำไรบริษัทก็จะเข้ามาเป็นปัจจัยสำคัญในการผลักดันตลาดให้เติบโตได้ต่อไปค่ะเนื่องจากมูลค่าตลาดอยู่ในระดับสูง
ครับผม
แล้วก็ตลาดกระทิงค่ะมักจะมีระยะเวลาเฉลี่ยแล้ว 5.5 ปี
โอ้
ค่ะโดยตลาดกระทิงรอบนี้ยังเหลือโอกาสให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าปีที่4อาจจะไม่ได้ร้อนแรงเท่าปีที่ผ่านมา
ปัจจัยบวกระยะยาวคือ GDP เติบโต Earning เติบโตนะครับเทรนด์
ค่ะ
AI ลงทุนต่อเนื่องการลดดอกเบี้ยแล้วก็การดูแลนักลงทุนด้วยการปันผลกับการทำ share buyback นะครับ
ค่ะ สำหรับปัจจัยเสี่ยงระยะสั้นยังคงมีอยู่นะคะ ก็มูลค่าตลาดที่ยังสูง ปีเลือกตั้งกลางสมัยนะคะ ที่มักจะเป็นปีที่อ่อนแอ และก็แรงกดดันจากภาษีนำเข้าสินค้าด้วย
เราจะต้องเจอกันแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าทรัมป์จะ
ชัดเจนกว่านี้อ๋อ
เลือกตั้ง <laughs> ทรัมป์จะเลือกตั้งปีหน้าเลย
<chuckles>
นะครับ
ก็คือมาเช็คบิลเขาแล้ว
ก็อย่างที่บอกว่าตัว ตลาดหุ้นก็จะมีอะไรให้เรากังวลได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับหมดเรื่องนี้ก็มีเรื่องหน้านะครับหมดเรื่องหน้าก็มีเรื่องโน้นนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นเทค
ค่ะ อืม
AI นะครับโดยสรุปแล้วเศรษฐกิจโดยรวมบวกยาวๆ
ค่ะ เป็นบวกแบบยาวนะคะเนื่องจากว่า
ตลาดยังมี
upside ค่ะ แต่เน้นว่าต้องพึ่งพื้นฐานจริงนะคะ และต้องจับตาปัจจัยเสี่ยงอย่างต่อเนื่องด้วย
ฟังแล้วสบายใจกันไหมล่ะพี่น้องนะครับ
สบายใจเลยนะคะ
สบายใจไหมล่ะพี่น้องนะครับบอกว่าตลาดยังมีโอกาสไปต่อนะถ้าในอดีตที่ผ่านมาจะมีแรงส่งขับเคลื่อนไปต่อได้นะครับ
<chuckles> ค่ะ นะคะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ช่อง Lief Capital เพื่อไม่พลาดสาระดีแบบนี้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:30 นะคะ
ครับผม
ก็มาเจอกับเราได้นะคะ
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ